จตุพรพรหมพันธ์ชี้ทักษิณชินวัตรพักโทษกลับบ้านก็ยังไม่จบเหตุดีลยังอยู่และอยู่ที่ว่าจะเบี้ยวดีลหรือไม่ระบุช่วงก่อนสงกรานต์อาจมีการเปลี่ยนแปลงในรัฐบาลไพศาลเชื่อทักษิณเป็นเสือไม่ใช่ลูกวัวคาดหวนคืนทำเนียบนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน เฟซบุ๊กไลฟ์ว่าหลัง สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เมื่อทักษิณชินวัตรได้พักโทษออกจากชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจกลับบ้านไม่ได้หมายความว่าอารมณ์เดือดของประชาชนจะจบลงไปเพราะยังมีสถานการณ์ดีลชนวนแปรให้เกิดภาวะแทรกซ้อนกรณีอื่นๆมาทำให้บ้านเมืองเข้าสู่วิกฤตได้การพักโทษออกจากชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจสังคมไม่ได้เห็นการอายัดตัวทักษิณชินวัตรในคดี หนึ่งหนึ่งสอง หรือเห็นภาพการกลับบ้านจันทร์ส่องหล้าที่ถูกเตรียมไว้รองรับเพราะปรากฏการณ์ทักษิณที่ผ่านมาทำให้หน่วยงานรัฐทั้งกระทรวงยุติธรรมราชทัณฑ์ตำรวจและอัยการล้วนมีท่าทีผิดปกติและมากด้วยข้อสงสัยกันไปหมด